สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritual Reading Tarot นะคะ วันนี้แม่หมอยังไม่มีหัวข้อคลิป เดี๋ยวให้พลังงานของพวกคุณช่วยตั้งหัวข้อคลิปของแม่หมอละกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากฟังคลิปเลยก็กดเลื่อนไปฟังตรงคลิปได้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากชมสินค้าของแม่หมอนะคะ ในวันนี้เป็นเกี่ยวกับพลังงานเรื่องสุขภาพนะ จะโดดเด่นในเรื่องของสุขภาพนะคะ ไปเน้นไปในทางนั้นเลยละกันนะคะ เซตแรกนะคะเป็นหยกขาวนะคะหยกขาวทั้งเซตเลย พร้อมน้องเต่าก็หยกขาวเช่นเดียวกันนะคะ เต่าก็เป็นสัญลักษณ์ของ สุขภาพแข็งแรงนะคะ อายุมั่นขวัญยืนแหละ สัญลักษณ์ของเต่าเขาจะอายุยืนนะคะ แล้วก็หยกขาว เส้นนี้นะคะ จะเกี่ยวกับความสงบความสบายใจด้วยนะคะ ง่ายๆเลยนะ เรื่องสุขภาพทั้งหมด แต่จะแตกแขนงออกไปก็คือหยกขาวเขาจะให้ความโดดเด่นในเรื่องของสมาธิ ความสงบ ความสบายใจ สุขภาพกาย สุขภาพใจ มีความสงบมากยิ่งขึ้นนะคะ เซตนี้ 799 บาทนะคะ และเซตต่อมานะคะ เป็นเต่าเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแม่หมอให้ดู เซตนี้เป็นไม้ที่เขากลายเป็นหินนะคะ ไม้ที่กลายเป็นหินก็จะโดดเด่น ในเรื่องของอายุยืนนะ สุขภาพในเรื่องของอายุยืน แล้วเขาจะเด่นอีกเรื่องนึงคือการป้องกันการปกปักรักษาพยันตรายต่างๆ แล้วก็ป้องกันให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็ไม้อะเขาธรรมดาแล้วเขาจะต้องแบบผุพังใช่ไหม แต่ไม้กลายเป็นหินนะจุดที่เขาอยู่อ่ะเขาจะมีพลังงานการเยียวยาของ Mother Earth หรือพระแม่ธรณีสูงมากๆนะคะ ไม้เลยกลายเป็นหินนะคะ โอเค ตัวนี้ 16 เม็ด เม็ดนี้ 16 มิล ใหญ่หน่อย ใหญ่หน่อยนะคะ แต่ว่าพลังงานคือยิ่งใหญ่ยิ่งพลังงานดีอ่ะ ถ้าใครชอบแบบใหญ่ๆก็เซตนี้เลยนะคะ เซตนี้ 699 บาท แล้วก็ไม้กลายเป็นหินเหมือนกันนะคะ ไปพร้อมกับ สลักองค์พระพิฆเนศนะคะ นี่ก็แบบพกพาเหมือนกันนะคะ เซตนี้ 599 บาท นะคะ ไซส์เล็กลงมาหน่อย ไซส์เล็กลงมาหน่อย 599 บาท แล้วก็ตัวนี้หยกน้ำผึ้งไปพร้อมกับแร่ไพไลท์เลยนะคะ สวยๆ แร่ไพไลท์หยกน้ำผึ้งกับแร่ไพไลท์เนี่ย เซตนี้เนี่ยเขาจะเกี่ยวกับความมั่นคงนะ เขาก็จะเกี่ยวกับสุขภาพ จักระที่1จักระที่2เนี่ยเกี่ยวกับความมั่นคงคือฐานของความมั่นคงเลย แล้วก็เกี่ยวเนื่องไปกับความมั่นคงทางด้าน การค้าขายด้วย ความมั่นคงทางด้านการเงินด้วยนะคะ เซตนี้ก็599 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจก็แจ้งแม่หมอมาได้นะคะ มาดูพลังงานวันนี้กันนะคะ แม่หมอจะใช้ไพ่สองสำรับนี้ในการอ่านคำทำนายนะคะ มาเช็คพลังงานของพวกคุณกันก่อนเลยนะคะ จากไพ่สำรับนี้ ขอดูพลังงานของเจ้าของคลิปก่อนนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ พลังงานของคุณนะคะ Judgment แล้วก็ The Magician โอ้ Judgment กับ The Magician เหมือนกำลังส่งข่าวหรือได้รับข่าวสารบางอย่าง เป็นข่าวสารสำคัญด้วยนะ คุณ ไม่ใช่คนส่งสารสำคัญ ก็จะเป็นการที่คุณน่ะได้รับข่าวสำคัญ เหมือนมีบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณน่ะ เหมือนอะไรมันกระจ่างชัด เหมือนบางอย่างมันชัดเจนมากขึ้น มันคืออะไรคะ เนี่ยชัดเจนจริงๆ เด็กถือดาบ แล้วก็7เหรียญ พลังงานของคุณ ของคนที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอในวันนี้นะคะ เหมือนคุณชัดเจนเกี่ยวกับการดำรงชีวิต การดำเนินชีวิต คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไง คุณรู้แล้วว่าคุณจะทำอาชีพอะไร คุณรู้แล้วว่าคุณจะใช้ประโยชน์อะไรจากการที่คุณมีความรู้มีความสามารถ คุณอาจจะเอาความรู้ความสามารถของคุณไปต่อยอดในการสร้างเงินสร้างรายได้ หรือแม้กระทั่งบางคนกำลังเรียนรู้ การลงทุนได้ด้วยนะคะ เป็นการเรียนรู้การลงทุน เพราะไพ่7เหรียญน่ะ ไพ่7เหรียญคือการลงทุน การเล่นหุ้น การเทรดได้หมดเลยนะ เกี่ยวกับการลงทุน การซื้อที่ดิน ประมาณนี้เลย กำลังเรียนรู้แบบขมักเขม้น แล้วก็คิดว่านี่แหละ คือจะเป็นอาชีพหนึ่งเลยล่ะของคุณนะคะ ไม่อาชีพหลักก็จะเป็นอาชีพเสริมของคุณที่เหมือนกับ คุณให้ความสนใจกับสิ่งนี้เป็นพิเศษ อาชีพนี้เป็นพิเศษ อาชีพนี้อาจจะเป็นอาชีพ หลักในอนาคตได้ด้วยนะ จริงๆเป็นแบบนั้น แต่ณตอนนี้คุณก็ยังเรียนรู้ก่อนนะ เหมือนที่จะเรียนรู้ให้มันมากขึ้นกว่านี้ก่อน ทำความเข้าใจกับสิ่งนี้ให้มากขึ้นก่อนนะคะ ถึงจะมั่นใจได้ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ แล้วมาดู พลังงานของไพ่ทีเนี้ย ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ ในวันนี้นะคะ มาดูว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณเป็นยังไงกันบ้าง ไพ่อยากจะแนะนำอยากจะบอกอะไรกับคุณกันบ้างคะ7เหรียญชัดเจน7เหรียญคือการลงทุนนี่ชัดไหมชัดนะแม่หมอว่าไพ่ออกมาคือชัดมากๆไพ่อาจจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บเงินเรื่องของการลงทุนเรื่องของการที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว กำลังเห็น ผลผลิตที่คุณสะสมมาที่คุณพยายามที่จะ ทำให้มันเติบโตขึ้น เด็กถือไม้เท้า วันนี้บอกได้เลยว่าไพ่จะมาแนะนำคุณในเรื่องของการสร้างความมั่นคงที่เด่นชัด เพราะว่าคุณต้องการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต คุณไม่ต้องการให้ชีวิตต้องระหกระเหิน ต้องแบบโอ้โหล้มลุกคลุกคลาน คุณไม่ต้องการแบบนั้นแล้ว เพราะว่าเจอมาแล้ว ผิดหวังมาแล้ว จบมาแล้ว ทุกอย่างพังมาแล้วนะคะ หลังจากนี้ต่อไปคุณรู้สึกว่าไม่เอาละฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ เกี่ยวกับเรื่องการเงินแหละ ถ้าจะเป็นโดดเด่นเลยเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องการเงิน คุณจะไม่ค่อยปล่อยผ่านในเรื่องนี้อีกต่อไป เพราะว่าการเจอความผิดหวัง การเจอข้อผิดพลาด เจอสถานการณ์ที่มันไม่เอื้ออำนวยเนี่ย มันเป็นยังไง มันทุกข์ใจยังไง คุณอยากที่จะสบายใจในเรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่บีบบังคับแบบปุบปับฉับพลันที่จะต้องใช้จ่ายเงิน หรือที่คุณจะต้องใช้โดยที่เป็นฟิกอะที่แบบคล้ายๆว่าตายตัวทุกๆเดือนทุกเดือนเนี่ย คุณไม่อยากที่จะมานั่งกังวลใจตรงนั้นแล้ว อยากที่จะมีความสุข อยากที่จะปล่อยวาง อยากที่จะสบายๆบ้างนะคะ แล้วก็ในวันนี้ไพ่ออกมาบอกว่าการลงทุนน่ะของคุณน่ะคุณต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ มันไม่จบนะ ถ้าเกิดคุณทำเกี่ยวกับการลงทุนหรือการกำลังเริ่มที่จะเก็บเงินเก็บทองเนี่ย คุณจะต้องเรียนรู้เรื่องนี้ไปเรื่อยๆ แล้วไพ่ก็ออกมาบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้ว ที่คุณเริ่มต้นที่จะเก็บ เริ่มต้นที่จะทำให้เงินน่ะ มันมีความมั่นคงมากขึ้น แม่หมอจะพูดยังไงดี เหมือนกับว่าคุณน่ะทำงานมาใช่ไหม แล้วก็รายได้อ่ะ มันก็เข้ามาแบบ fix ตายตัวทุกเดือนรายจ่ายอ่ะมันก็ fix ตายตัวทุกเดือน แต่เดือนไหนอ่ะที่มีบางเดือนนะ ที่มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นว่าคุณจะต้องใช้จ่ายเงินตรงนั้นน่ะ คือนั่นน่ะโคตรช็อกเลยอ่ะ คุณรู้สึกว่าโหมันเนี่ยมันเป็นอะไรที่คุณรับได้ยากนิดนึง คุณไม่อยากเจอสถานการณ์นั้นแล้ว พอหลังจากนี้ต่อไปก็เริ่มเก็บละ ทีนี้ถ้ามันมีสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นมาอีกเนี่ย คุณก็มีก๊อก2ก๊อก3ก๊อก4ก๊อก5เยอะแยะมากมาย แต่การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเป็นธรรมดา คุณจะต้องผ่านประสบการณ์ มันมีผิดมีถูก มีพลาดมีอะไรบ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดา ขอให้คุณตั้งหลักใหม่ ดูว่าความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากข้อผิดพลาดตรงไหนของคุณ นี่เป็นกรณีของคนที่บางครั้งเจอการผิดพลาด เพราะว่าแม่หมอต้องพูดว่าการลงทุนมีความเสี่ยง เพราะว่าจริงๆมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะ การลงทุนมีความเสี่ยง แต่ถ้าเรากล้าที่จะ มีชีวิต ถ้าเรากล้าที่จะมีชีวิต แบบนักลงทุนน่ะ มันก็มีโอกาสที่คุณจะลืมตาอ้าปากได้ แม่หมอไม่ได้แนะนำให้ใครไปลงทุนอะไรเลยนะแต่จะบอกวันนี้พลังงานของไพ่อะคุณก็เห็นว่ามันเด่นชัดในเรื่องของการลงทุนคุณมีความชัดเจนที่จะลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ และทุกการลงทุนอะมันก็มีความเสี่ยงอย่างคนจะซื้อที่ดินเนี่ยจะเป็นนายหน้าซื้อที่ดินเนี่ยต้องเอาทุนของตัวเองไปซื้อแล้วก็เพื่อที่จะขายต่อ และถ้าเอาทุนของตัวเองไปซื้อเนี่ยช่วงจังหวะนั้นน่ะคนน่ะหรือเศรษฐกิจอ่ะมันยังไม่แน่นอนอ่ะคนก็ไม่กล้าที่จะซื้ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคุณเลยต้องเอาเงินของคุณน่ะเก็บไว้ที่ดินแปลงนั้นก่อนอย่างนี้เป็นกรณีก็นั่นก็คือความเสี่ยงอีกถ้าเกิดคุณจะต้องใช้เงินก้อนกระทันหันเนี่ยคุณก็ไม่อยากที่จะไปเป็นหนี้เป็นสินอย่างเงี้ยคุณก็ต้องรอจนกว่าจะมีคนเข้ามาซื้อนี่เนี่ยเขาเรียกว่าปัจจัยของความเสี่ยง ปัจจัยของความเสี่ยงมันก็จะเป็นกรณีนี้ไม่อาจจะไม่เกี่ยวกับการที่ว่าเล่นหุ้นหรืออะไรอย่างนี้อย่างเดียวนะ แต่พลังงานส่วนใหญ่ที่เข้ามาช่องของแม่หมอก็ส่วนใหญ่ก็เป็นนักลงทุนกันก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะกำลังเรียนรู้กำลังไต่เต้าในเรื่องนี้ด้วย มาดูแล้วไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม The Tower เหมือนจะมาตอกย้ำให้แม่หมอแบบว่าแม่หมอใช่จริงๆพอมันมีเหตุการณ์ที่จะต้องใช้แบบไม่คาดฝันเนี่ยโอ้โหมันโคตรเซ็งเลย ประมาณนั้นนะคะ หนึ่งถ้วย แล้วก็ราชาถือไม้เท้า ตัดสินใจเกี่ยวกับ ไพ่ดาบเนี่ย3ใบเนี่ย2ดาบเด็กถือดาบแล้วก็ราชาถือดาบกับ The Devil แล้วก็ ราชาถือเหรียญนะมันชัดมากเลยอ่ะเอาจริงๆนะขอพูดพลังงานของคนที่ชัดในเรื่องนี้ในเรื่องของการลงทุนนะคุณหวังรวยมันก็ไม่ผิดเพราะใครเราจะลงทุนหวังจนใช่ไหมมันก็หวังรวยกันทุกคนใช่ไหม ถ้าเราไม่มีความหวังที่จะแบบมันสบายใจหวังรวยเพราะอะไรเพราะไม่ต้องการเดือดร้อนทางด้านการเงินและนั่นก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดเลยนะถ้าเราจะหวังรวย เพราะว่าสถานการณ์ที่มันไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นกับพวกเราทุกๆคนน่ะได้เสมอๆดังนั้นในตอนนี้คุณเริ่มที่จะวางแผนแล้วว่าไม่เอาละไม่เอาแบบว่าฟิกแบบเงินเดือนแค่นี้มีค่าใช้จ่ายแค่นี้เหลือเล็กๆน้อยๆบ้างอะไรบ้างเนี่ยคุณไม่เอาละคุณต้องการหาอะไรที่มันเสริมที่มันเพิ่มอะไรที่มันเติม ในหลายๆช่องทางได้ทำยังไงก็ได้ก็ขอให้การเงินมันมากขึ้น และเป็นสิ่งที่ไพ่แนะนำว่าทำถูกต้องแล้วเรื่องนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของคุณเพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะราชาถือดาบออกมาเนี่ยใต้สำรับด้วยแล้วก็ตอนแรกด้วยเนี่ยคือคนที่ฉลาดแล้วก็พร้อมด้วยกับราชาถือไม้เท้าเนี่ยฉลาดอย่างเดียวไม่พอต้องมีความสามารถด้วยคุมอารมณ์คุมความรู้สึกของตัวเองได้ ถ้าเกิดคนที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอเป็นนักลงทุน คุณต้องคุมอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองให้ได้ ต้องเรียนรู้นะ ราชาถือไม้เท้าอ่ะต้องเรียนรู้ให้หนักกว่าคนอื่น ต้องเรียนรู้จากสถานการณ์จริงเลย ไม่ใช่จากตำรับตำรา ราชาถือดาบคือการเรียนรู้ประสบการณ์ การอ่าน การศึกษา การเข้าเรียนต่างๆ นานามากมาย จะต้องบวกกับราชาถือไม้เท้าคือการ action การลงมือทำการลงสนามจริงด้วย แล้วเก็บประสบการณ์ที่เป็นแบบเฉพาะเจาะจงของคุณจริงๆอ่ะ คุณจะได้ประสบการณ์ตรงนั้น แล้วคุณจะเก่งตรงนั้น ถ้าเป็นนักลงทุน เอาไปขยายความเรื่องอื่นๆได้เลยนะ แต่วันนี้แม่หมอจะขอพูดเรื่องนี้ละกันสำหรับนักลงทุนนะคะ คุณมีความรู้ ในเรื่องของการลงทุน การลงทุนเนี่ย เขาจะมีสูตรหลายๆสูตรนะ แล้วยิ่งถ้าเป็นพวกนักเทรดอะไรด้วยเนี่ย เขาจะมีสูตรหลายๆสูตรเลย เยอะมากๆ ให้คุณจับสูตรที่คุณรู้สึกพอใจที่สุด แล้วคุณทำได้ดีที่สุด สูตรใดสูตรหนึ่ง ทำสูตรนั้นให้เต็มที่ ทำสูตรนั้นให้มันเติบโต ทำสูตรนั้นจับเอาจับแบบสูตรเดียวเลยเนี่ย หรือ2สูตร เอาแค่คุณพอเรียนไหว เอาแค่คุณพอเอามาใช้กับชีวิตประจำวันหรือชีวิตจริงที่คุณได้ action เนี่ยได้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยน่าจะไม่เกิน3สูตรละเอาแค่นี้แล้วทำให้ดี เก็บประสบการณ์ตรงเนี้ยให้เยอะๆเนี่ยเห็นไหมไพ่เด็กถือไม้เท้ากับ1ถ้วยเนี่ยคุณต้อง action หรือสูตรที่คุณชอบเท่านั้นน่ะไอ้คนอื่นนะเขาทำสูตรอื่นดีๆเนี่ยสูตรที่บอกเนี่ยก็คือ ถ้าเป็นนักลงทุนเขาก็จะนักเทรดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีโอ้โหเยอะนะคุณแม่หมอเห็นเขาพูดกันอะไรกันเนี่ยบางคนก็ชอบตรงนี้ตรงนี้บางคนก็ชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแม่หมออยากจะให้คุณทำในที่คุณชอบแล้วกันแบบนั้นเลยอย่างแม่หมออ่านไพ่ยิปซีอย่างเงี้ย แม่หมอชอบสไตล์อย่างเงี้ยแม่หมอก็จับสไตล์แบบของแม่หมอมาตลอด ระยะเวลาที่ทำงานมาก็เป็นสไตล์นี้เพราะว่าเรารู้สึกดีกับการทำงานเรามีความสุขกับการทำงานแล้วเราก็เรียนรู้ในสิ่งนี้แล้วเราก็ทำมันได้ดีอันนี้ไม่รู้ว่าชมตัวเองหรือเปล่า <laughs> แต่แม่หมอรู้สึกว่าแม่หมอมีความสุขแล้วรู้สึกว่าตัวเองทำตรงนี้ได้ดีโดยที่เราไปฝืนทำอย่างอ่านอย่างอื่นอ่านในแบบที่คนอื่นอ่านได้ดีอ่ะไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ตัวเราดังนั้นไพ่ก็ออกมาบอกว่าจงเป็นตัวของตัวเองแล้วจงทำสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีที่สุดในสูตรนั้นๆน่ะให้มันดีที่สุดเพราะคุณจะได้เป็น9เหรียญ9เหรียญเนี่ยถึงแม้มันจะไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ก็ตามแต่มันเกือบที่จะความมั่งคั่งแล้วล่ะเพราะมันเป็น9เหรียญ9เหรียญคือความสบายใจ9เหรียญคือ มันไม่มีปัญหาอะไรเลยอ่ะมันอาจจะค่อนข้างสันโดษนะในอาชีพของคุณน่ะอาจจะไม่มีเวลาให้คนในครอบครัวเท่าไหร่อาจจะไม่มีเวลาใช้ชีวิตแบบลื่นเริงเท่าไหร่อ่ะในการเรียนรู้ของคุณ ในตอนนี้แต่มันก็คือการสร้างอนาคตที่ดีแม่หมอเชื่อได้ว่าวันนี้คุณขมักเขม้นเกี่ยวกับการเรียนขมักเขม้นเกี่ยวกับการศึกษาหาความรู้ของคุณนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยในอนาคตข้างหน้าคุณจะเห็นว่า ความอดทนการเรียนรู้มันมีผลที่ หอมหวาน วันหนึ่งจะสบายใจ วันหนึ่ง คุณจะเป็นมืออาชีพในเรื่องนี้แล้วก็จะทำได้ดีมากๆด้วยแล้วก็จะปลดล็อกในเรื่องของการเงินได้ มาให้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติม ต้องระมัดระวังกล้าตัดสินใจนะถ้าว่าตัดสินใจแบบไม่เด็ดขาดอะกลัวๆกล้าๆนะตัดสินใจแบบกลัวๆกล้าๆคนนู้นบอกอย่างนี้คนนี้บอกอย่างนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ดีไม่ work เลยไม่ใช่ทางไม่ใช่ทางลองดูสูตรของตัวเองลองดูสิ่งที่เป็นตัวของคุณที่สุดอะไม่เอนไปพอครูคนนี้บอกแบบนี้เอาไปทำเอาครูคนนี้บอกอีกอย่างนึง ไม่มีสูตรของตัวเองเลยก็เลยทำอะไรไม่ได้สรุปแล้วไปไหนไม่ได้เลยครูบอกครูอีกคนบอกซ้ายครูอีกคนบอกขวางงไปหมดเลยดังนั้นจงเป็นครูของตัวเองจากประสบการณ์ที่คุณเรียนรู้แล้วกันนะคะ พยาบอกอะไรเพิ่มเติมคะ7 ดาบ7 ดาบ8 เหรียญ ราชินีถือดาบ แล้วก็9 ถ้วยไพ่ค่อนข้างชัดเจนในอนาคตของคุณนะ ราชินีถือเหรียญด้วยแม่หมอขอให้พลังงานนี้เกิดขึ้นกับคุณจริงๆพลังงานนี้เกิดขึ้นกับเจ้าของคลิปจริงๆขอกับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้จริงๆเพราะว่าคุณน่าจะไม่ได้พูดกับใครนะว่าเรียนรู้ในเรื่องนี้อยู่กำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่ไพ่7 ดาบแล้วแตกแขนงออกมาได้แบบโอ้โหทรงคุณค่ามากๆไม่ต้องบอกใครหรอกถ้าบอกมันก็วุ่นวายเปล่าๆลองหาจุดที่เป็นตัวของตัวเองที่สุดอะจงมั่นใจในตัวเองถ้าคุณมั่นใจในตัวเองแล้วคุณมีความขยันคุณมีความอดทนคุณมีความอุตสาหะ ทำในสิ่งที่คุณถนัดที่สุดอะ พยายามทำในสิ่งที่คุณถนัดที่สุดแล้วก็รู้สึกดีกับมันที่สุดให้มากขึ้นมากขึ้นนั่นคือประสบการณ์และนั่นคือความเชี่ยวชาญของคุณในอนาคตข้างหน้าที่เป็นแบบเฉพาะของคุณจริงๆคุณต้องชัดเจนนะแม่หมอบอกเลยวันนี้คือต้องชัดเจนแล้วก็เด็ดขาด กับตัวเองอะไร ที่แบบทำให้คุณ ลังเลทำให้คุณไม่มั่นใจตัดทิ้งไปเลย เรียกได้ว่า ต้องมั่นใจแบบ 100% จริงๆต้องเป็นตัวของตัวเองแบบ 100% จริงๆเรียนรู้ไตร่ตรองทบทวนหาสูตรเฉพาะของตัวเองให้ได้ ถ้าคุณหาสูตรเฉพาะของตัวเองให้ได้เมื่อไหร่นะ9เหรียญแล้วก็9ถ้วยเนี่ยมันคือความมั่นใจมันคือความสุขมันคือความสบายใจที่แบบเฉพาะเจาะจงตัวคุณจริงๆและคุณจะไม่เหมือนใครและใครก็ไม่เหมือนคุณได้ด้วยเพราะคุณสะสม ประสบการณ์ และความเชี่ยวชาญในด้านนี้ ทุกคนไม่มีใครเก่งโดยกำเนิดทุกคนไม่มีใครเก่งเลย โดยที่ไม่ต้องทำอะไร จริงๆคนเชิดมังกรแม่หมอไปนึกถึงคนเชิดมังกรได้ไงไม่รู้คนที่เขาเชิดมังกรพวกเด็กๆพวกอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบแห่มังกรกันนะเขาปีนเสาเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คุณเห็นไหมว่าเขาเก่งเลยไหมอ่ะเขาเคยตกบ้างไหมเขาเคยพลาดลงมาจากเสาที่เขาห้อยโหนบ้างไหมมีนะ มัน 100% ทุกคนเคยพลาดทุกคนเคยกลัวทุกคนไม่กล้าที่จะไปเชิดมังกรบนเสาแล้วกระโดดไปกระโดดมา หรือเชิด สิงโตอย่างนี้ก็ได้คุณนึกภาพแค่นี้แหละคุณจะเอาไปแตกแขนงในอาชีพในหลายๆอาชีพได้เลยนะคะเพราะว่าเราต้องการประสบการณ์เราต้องการชั่วโมงบินเราต้องการเรียนรู้ข้อผิดพลาดเพื่อที่จะไม่ไปผิดพลาดซ้ำเดิมอีกคุณจะต้องเรียนรู้ข้อผิดพลาดเพื่อที่จะไม่ไปผิดพลาดซ้ำเดิมอีกนะอย่าไปพอผิดพลาดปุ๊บน้อยอกน้อยใจตัวเองว่าทำไมฉันไม่เก่งสักทีอะไรสักทีอย่าให้อารมณ์มันคลุมเครือแบบนั้นคุณจะต้องชัดเลยว่าเฮ้ยฉันผิดอะไรเฮ้ยฉันพลาดอะไรฉันพลาดตรงไหนไปฉันขาดความมั่นใจตรงไหนนู่นนี่นั่นมันคือสิ่งที่คุณจะต้องวิเคราะห์แบบฉบับของตัวคุณจริงๆคุณต้องเป็นตัวของตัวเองแล้วความสุขที่แบบเฉพาะของคุณจริงๆมันจะเกิดขึ้นและความสุขตรงนี้แหละ คนอื่นๆน่ะเขาจะเห็นก็ต่อเมื่อคุณสำเร็จแล้วณตอนนี้ใครไม่เห็นดีที่สุดดีที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะไม่มีแรงเสียดทานหรือแรงต้านจากบุคคลอื่น แม่หมอบอกเสมอแม้กระทั่งแรงต้านของตัวเราเราต้องต่อสู้กับแบบหนักมากอยู่แล้วอะแล้วไปเจอแรงต้านของคนอื่นด้วยไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยดังนั้นน่ะระมัดระวังในการลงทุนนะระมัดระวังในการใช้ชีวิตในการงานในเรื่องต่างๆระมัดระวังแต่อย่า เดินถอยหลัง ในเมื่อคุณชอบสิ่งนี้แล้วอะในเมื่อคุณคิดที่จะแบบชัดเจนกับมันแล้วเอาให้สุด เอาให้ถึงที่สุดเอาให้มันดีที่สุดให้ได้และแม่หมอเชื่อได้ว่าคุณน่ะดีที่สุดได้ ดีที่สุดได้แน่นอนในแบบฉบับของคุณจริงๆนะคะ แล้วมาดูไพ่ Oracle อยากบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม เมื่อกี้เสียงสำรับไพ่นะคะ <laughs> เดี๋ยวจะว่าเสียงอะไร เสียงสำรับไพ่นะ โอ้ ดีมากเลยอะ เหมือนมีมือกำลังยื่น มือหนึ่งกำลังยื่นความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์มาให้กับคุณอะ คุณรู้สึกบังเอิญไหมที่คุณทำสิ่งนี้ที่แม่หมอพูดไปไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนไม่ว่าคุณจะเริ่มคิดที่จะเก็บเงินไม่ว่าคุณจะเริ่มคิดที่จะสร้างความมั่นคงให้ตัวเองแล้วเนี่ยคุณว่าบังเอิญไหมที่คุณเริ่มคิดแบบนี้ แม่หมอคิดว่าไม่บังเอิญนะ น่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนอะคอยกระตุ้นคุณในเรื่องนี้ว่าถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะต้องทำเรื่องนี้ทำสิ่งนี้ ก้าวต่อไป เนี่ย ก้าวต่อไป เรียนรู้เพิ่มเติม ออกจากกรงและออกจาก comfort zone และออกจากสิ่งที่ เดิมๆอ่ะ พลังงานเดิมๆรายได้เดิมๆ ใช้ชีวิตเดิมๆใช้จ่ายเดิมๆคุณจะได้มีอิสระบอกได้เลยว่าคุณจะได้มีอิสระ มากๆด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเบื้องบนเหมือนจะเสนออิสรภาพทางด้านการเงินให้คุณแล้วท่านไม่ได้มาให้เราแบบ ให้เราแบบ เอาเงินมาโยนตุ๊บหน้าบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ท่านจะให้คุณจากความสามารถของคุณท่านจะชี้แนะแนวทางคุณ เบื้องบนกำลังชี้ทางสว่างให้กับคุณ เป็นแบบนั้นจริงๆเบื้องบนกำลังชี้ทางสว่างเบื้องบนกำลังจะอยากให้คุณมีสบายแล้วอะอยากให้คุณมีความสุขแล้วอะอยากให้คุณ ได้แบบ ไปทำอะไรที่มัน action มากกว่าการที่จะต้องมานั่งกังวลเรื่องเงินแล้วเนาะ น่าจะ ต้องเริ่มสนุกกับการใช้ชีวิตมากกว่าที่จะมานั่งแบบเครียดนั่งกังวลนั่งแบบโอ้โหเดือนชนเดือน ไม่ได้ทำอะไรกับเขาสักทีมัวแต่หมุนเงินมัวแต่อะไรอย่างเงี้ยคือมันหมดเวลาตรงนั้นแล้วเบื้องบนบอกเบื้องบนเขาน่าจะสื่อแบบนั้นจริงๆนะดูใต้สำรับสิ นี่ Family Tree คุณจะเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวได้ ในวันนี้แม่หมอไม่อยากให้คุณแบบบางคนนะ รู้สึกดีมากๆที่แม่หมอพูดแบบนี้แล้วประมาทอย่างนั้นไม่เอานะคะไม่เอาคุณต้องรู้สึกดีแล้วคุณก็ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยคลิปของแม่หมอในวันนี้น่าจะเป็นคลิปในการส่งกำลังใจ หรือการบอกทางเป็นในๆว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเบื้องบนน่ะท่านชี้แนะแนวทางให้กับคุณนะท่านชี้ทางสว่างให้กับชีวิตของคุณ ไม่มีความบังเอิญที่คุณจะเริ่มคิดทำสิ่งนี้ หรือลงอาชีพนี้หรืออะไรไม่บังเอิญขอให้คุณเก็บประสบการณ์ขอให้คุณเรียนรู้เพิ่มเติม อย่างที่บอกว่าเชิดมังกร เชิดสิงโตเนี่ย <laughs> มันต้องมีข้อผิดพลาดทุกอาชีพอะที่แม่หมอยกตัวอย่าง ท่านอยากให้คุณเก่งท่านอยากให้คุณเก่งด้วยตัวของคุณเองแล้วท่านก็อยากจะบอกว่าคุณน่ะเก่งได้ มันไม่มีอะไรที่จะมาต้านทานความสามารถความเก่งของคุณน่ะได้เลยคุณมีความสามารถอยู่แล้วเพียงแค่อย่าท้อเท่านั้นเอง เพียงแค่อย่าท้ออย่าด้อยค่าตัวเองต้องกัดฟันบอกเลยเอาสักตั้ง เอาสักตั้งมันต้องดีสิในเมื่อคุณต้องการอะไรที่มันดีๆในชีวิตแล้วอ่ะแล้วก็รู้ว่าอะไรดีๆมันจะมาได้ยังไงเนี่ยก็ไปเรียนรู้ตรงนั้นแล้วก็จับมันให้มั่นฝึกฝน ทุกอย่างทักษะ skill อะไรงัดเอาออกมาใช้ให้หมดนะคะคุณจะได้ดีแน่นอน คุณจะได้ดิบได้ดีแน่นอนเพราะไพ่ Oracle นี่เด่นชัดมากๆเลยว่าอาชีพนี้หรือความคิดนี้ mindset นี้เนี่ยเป็น mindset หรือสิ่งที่เบื้องบนเนี่ยเขาส่งมาให้ คุณไป connect กับเรื่องนี้แล้วก็คิดว่าต้องทำได้ดีจริงๆในใจของคุณคุณก็คิดนะถ้าคุณคุยกับแม่หมอได้คุณก็จะประงึกหน้าแล้วก็บอกว่าใช่แม่หมอฉันคิดว่าฉันจะทำมันได้ดีจริงๆเนี่ยมันคือการตอบสนองมันคือการสั่นสะเทือนจากข้างในของคุณและเป็นการคลิกกันกับเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของคุณหรืออะไรก็ตามที่เขาคอยปกปักรักษาคุณอยู่คอยเป็นไกด์นำทางคุณอยู่เนี่ย เขารู้สึกว่าเนี่ยคุณกำลังเดินบนเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางที่ คุณได้เลือกเป็น soul plan ไว้แล้วนะคะแล้วก็เบื้องบนก็พยายามที่จะชี้ว่ามาสักทีมาสู่ soul plan หรือแผนทางด้านจิตวิญญาณตรงเนี้ยแผนทางด้านจิตวิญญาณ soul plan เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะต้องไปเรียนรู้ นั่งสมาธิอะไรอย่างเดียวไม่ใช่เพราะคุณยังเป็นมนุษย์อยู่ ถามว่า นักเทรดนักลงทุนน่ะ เขาเรียนรู้ทางด้านจิตวิญญาณไหมเรียนรู้นะคุณไปสังเกตสิคนกูรูต่างๆอ่ะทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะเขาฝึกจิตเขาฝึกจิตเขาฝึกสมาธิเขาฝึกความสงบแล้วก็ใช้ในการตัดสินใจไม่ให้กิเลสเข้าครอบงำโอ้โหทุกอย่างอ่ะเห็นไหมมันหนีกันพ้นไหมกับการเรียนรู้ทางด้านจิตวิญญาณหนีไม่พ้นเลยจริงๆแล้วค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าเป็นการต่อสู้กับกิเลสได้แบบอุกฤษจริงๆในเรื่องนี้ต้องต่อสู้ให้ได้นะถ้าพลาดท่าเสียทีกิเลสเมื่อไหร่พังทันทีนะคะตอนนี้ก็คือ ใจต้องนิ่งใจต้องนิ่งแล้วก็มีทักษะต้องรู้ข้อผิดพลาดต้องรู้ข้อเด่นข้อดีข้อด้อยทุกอย่างต้องมีประสบการณ์คุณจะสำเร็จได้แน่นอนนะคะวันนี้เป็นอะไรที่ดีนะแม่หมอก็ขอให้คุณอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่งร่ำรวยนะแม่หมอขอให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม เป็นพลังงานที่ดีแล้วก็เป็นพลังงานที่แม่หมออยากจะอวยพร อยากจะให้คุณประสบความสำเร็จจริงๆนะคะแล้วก็ เอาเป็นว่าคุณน่าจะรู้ว่าพลังของคุณเยอะนะน่าจะรู้ว่าคุณจะต้องทำมันได้สำเร็จนะก็ ไปตามสัญชาตญาณของตัวเองเลยละกันแล้วแม่หมอก็เป็นกำลังใจ ให้กับพวกคุณทุกๆคนขอให้พวกคุณไปสู่ฝั่งฝันสิ่งที่คุณต้องการนะคะขอบคุณมากค่ะ